อุทัยธานี เมืองพระชนกจักรี ป่าแรดรสดี ประเพณีเทโว ส้มโอบ้านน้ำตก มรดกโลกห้วยขาแข้ง แหล่งต้นน้ำสแกกรัง ตลาดนัดดังโคกระบือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสอง ตั้งอยู่เลขที่ ห้าศูนย์ห้า หมู่ ห้า ตำบลหนองฉาง อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี มีเขตพื้นที่บริการ สี่ อำเภอ ได้แก่ อำเภอหนองฉาง อำเภอลานสัก อำเภอห้วยคด และอำเภอบ้านไร่
ปัจจุบันมีโรงเรียนในสังกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด โรงเรียน นักเรียน หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสี่ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด คน มีโรงเรียนขนาดเล็ก แปดสิบสี่ โรงเรียน
ภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรแห่งความสุข สร้างคนดี มีสมรรถนะ มีคุณภาพ บริหารงานโดย ดอกเตอร์สวลักษณ์บุญจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสอง นายศิรสิทธิ์วงศา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสอง นายพิเชษฐ์ ปัญญาอุด รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสอง ว่าที่ร้อยตรีนราธิปสุขสุวานนท์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสอง
โดยมีผู้อำนวยการกลุ่มหน่วยดังนี้ นางขวัญเรือนโป้สูงเนิน ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการ นางวรลักษณ์ปัทมเบญจกุล ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผน นางสาวรัญจวนแจ่มจันทร์ ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ นางสาวปานจุรีชุติพรภักดีปฏิบัติหน้าที่ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล นางสาววิลาวันบัวสาย ปฏิบัติหน้าที่ ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลนางเกษินีเจียมเจือจันทร์ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาครู นายธีรยุทธภูเขา ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผล นางสาวปัทมพรคำมีผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา นายจักริดรวิวรรณผู้อำนวยการหน่วยตรวจสอบภายใน นายกฤษณพงษ์เล็กกระจ่างปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มกฎหมายและคดี
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสอง ใช้รูปแบบโมเดล อุทัย ทู โฟร์ คิว โมเดล เป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็ก ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ร่วมใจศึกษาและกำหนดนโยบาย เปิดใจรับฟัง แลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อวางรากฐานนโยบาย สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนขนาดเล็ก สอง สร้างเครือข่ายการทำงาน ที่พร้อมจะสนับสนุนและเรียนรู้ซึ่งกันและกัน สาม ประสานใจร่วมปฏิบัติ ขับเคลื่อนนโยบายและแผนงานที่ได้ร่วมกันกำหนดไว้ สี่ ติดตามตัวชี้วัดและประเมินผล มีการนิเทศ ติดตาม ให้คำปรึกษา แนะนำ และเป็นพี่เลี้ยง ห้า ค้นพบเพื่อปรับปรุงและพัฒนา ถอดบทเรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำไปสู่การปรับปรุงกระบวนการ เพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพ นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพในสี่ด้าน ดังนี้ ด้านนักเรียน ด้านครู ด้านสถานศึกษา และด้านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ช่วยยกระดับคุณภาพการศึกษาได้อย่างเป็นระบบและยั่งยืน ผลการยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็ก ด้านวิชาการ นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย และมีผลการประเมิน อาร์ ที และ เอ็น ที สูงกว่าระดับประเทศ และผล โอเน็ต เฉลี่ยรวม สี่ รายวิชา ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม สูงกว่าระดับเขตพื้นที่ ด้านบริหารงานบุคคล ครูทุกคนสามารถจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง สามารถใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ด้านงบประมาณ ทุกโรงเรียนมีแผนพัฒนาและแผนปฏิบัติการประจำปี โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ด้านบริหารทั่วไป ทุกโรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครอบคลุมทุกคน โรงเรียนสะอาดและปลอดภัยทุกมิติ จากความมุ่งมั่น ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสอง ได้รับรางวัลที่เป็นความภาคภูมิใจ อันเกิดจากความร่วมมือ จากรูปแบบการบริหารจัดการอุทัย ทู โฟร์ คิว โมเดล ตามนโยบาย จิ๋วแต่แจ๋ว จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสอง มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็ก ให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิดที่ว่า จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน